สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกๆป .2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณนันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันจันทร์ที่ 2 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2564 แล้วนะคะ ค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะ สถานการณ์โควิด -19 นะคะ ก็ยังแพร่ระบาดเป็นอย่างมากเลยนะคะ ยังไงก็ฝากให้ลูกๆนักเรียนทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ล้างมือให้สะอาด ล้างมือบ่อยๆ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะออกนอกบ้านนะคะ ไปพบปะผู้คนนะคะ ให้ใส่แมสนะคะ ปิดจมูกด้วยนะคะ อย่างเช่นคุณนันก็จะมีแมสนะคะ แต่วันนี้นะคะ พอดีคุณนันเมาส์มอยอยู่คนเดียวก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ นะคะ เวลาที่เรา เราก็จะใส่แมสแบบนี้นะคะ ก่อนออกนอกบ้านนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าสู่บทเรียนกันดีกว่าเนาะ จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ เรื่องการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 นะคะ ซึ่งในบทนี้นะคะ ก็จะทำให้เราสามารถนะคะ บวกเลขได้ถูกต้องนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรไปดูวิธีการกันเลยค่ะ นักเรียนคะ ก่อนอื่นครูนันจะขออธิบายก่อนนะคะว่าการบวกเลขนั้นสำคัญในชีวิตประจำวันเราเช่นไรนะคะ มีความสำคัญก็คือนะคะ สมมุติว่านะคะ เราอยากจะ มีเงินเก็บจำนวนหนึ่ง อย่างเช่น เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราอยากมีเงินออมครบ100 บาท เราจะต้องออมอย่างไรนะคะ มันถึงจะครบ100 บาทนะคะ อย่างเช่นนะวันนี้เรามีเงินอยู่5 บาทนะคะ เราออมวันละ10 บาทนะคะ กี่วันถึงจะได้ครบ100อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะบวกเพิ่มไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะคะ ความบวกอย่างนี้นะคะ การบวกจึงมีความสำคัญในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะ หรือนะคะบางทีนะคะ แม่นะคะให้เราไปตลาดนะคะ อย่างเช่นในตัวอย่างนะคะ แม่ต้องการซื้อวัตถุดิบเพื่อนำไปประกอบอาหาร โดยมีรายการอาหารดังนี้ หมึก300 บาท กุ้ง250 บาท ผักกาดขาว45 บาท แล้วแม่จะต้องจ่ายเงินในการปรุงอาหารซื้อวัตถุดิบ แล้วแม่ต้องจ่ายเงินในการซื้อวัตถุดิบเพื่อมาประกอบอาหารในครั้งนี้ทั้งหมดกี่บาทนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมี อะไรคะต้องมีเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการบวกเลขเกิดขึ้นนะคะ การบวกจึงสำคัญต่อชีวิตประจำวันของเราแบบนี้นี่เองค่ะลูกเดี๋ยวทีนี้ครูนันจะให้ดูตัวอย่างง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่1กันนะคะ ตัวอย่างที่1 10บวก5เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ โจทย์มาอย่างนี้นักเรียนเห็นไหมคะว่านะคะ ตัวตั้งมีกี่หลักคะหน่วย10มี2หลักนะคะ ตัวบวกมีกี่หลักคะ1หลักค่ะ ก็คือแค่หลักหน่วยนะคะ เราก็เขียนวิธีทำให้เรียบร้อยนะคะ เวลาตั้งหลักเลขบวกค่ะลูกเราก็ตั้งแบบนี้นะคะ10บวก5นักเรียนจะสังเกตเห็นไหมคะว่าครูจะตั้งหลักหน่วยนะคะ ตรงกับหลักหน่วยนะคะ หลัก10นะคะ ก็ตรงกับหลัก10นะคะ แต่บังเอิญว่านะคะ ตัวบวกตัวเนี้ยนะคะ มันไม่มี เลขหลัก10นะคะ มันมีอยู่หลักเดียวก็คือหลักหน่วยนะคะเราก็ตั้งบวกแบบนี้ทีนี้เวลาบวกค่ะ5บวก0ได้เท่าไหร่คะ0เป็นเลขที่ไม่มีค่า5บวก0เป็น5นะคะ1ไม่มีตัวบวกชักลงมาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะตอบ15นะคะ เราก็เขียนตอ อบ ตอบนะคะสขีดเส้นใต้แบบนี้นะคะ15นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ ทีนี้เรามาดูวิธีคิดวิธีที่2กันนะคะวิธีคิดวิธีที่2ทำยังไง วิธีการบวกง่ายๆนะคะ วิธีที่2นะคะ เราจะใช้ก้อนหินค่ะลูกก้อนหินนะคะ สมมุติว่าเราต้องการหาจำนวน10บวกกับ5นะคะ เราก็เอา10ไว้ในใจค่ะ10นะคะ แล้วนับก้อนหินไปอีก5ก้อนนะคะลูก เรานับก้อนหินแยกออกมาเลยนะคะ5ก้อนนะคะ10ไว้ในใจค่ะ10แล้วนับไปถึง5นะคะ นับไปที่ก้อนหิน5ก้อน หมดก้อนหิน5ก้อนว่าเราจะได้คำตอบเท่านี้ไหมนะคะ เอา10ไว้ในใจค่ะ10 11 12 13 14 15เห็นไหมคะ การตรวจคำตอบของเราถูกต้องเลยค่ะนะคะ อย่างนี้ถือว่าเราทำการบวกได้ถูกต้องนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อไปอีกสักหนึ่งตัวอย่างทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2 18บวก11เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็เขียนคำว่าวิธีทำนะคะลูกแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เรามาตั้งหลักเลขให้ตรงกันนะคะ หลัก10หลักหน่วย บวกด้วย11นะคะ อย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องตั้งหลักเลขให้ตรงกันนะคะ หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลัก10ตรงหลัก10แรก แล้วเราจะมาบวกด้วยวิธีทำก่อนนะคะ8บวก1เป็นเท่าไหร่เอา8ไว้ในใจค่ะ8แล้วนับก้อนหินไปอีกเท่าไหร่คะ1ก้อน8แล้ว9นะคะ เอาก้อนหินกลับไปไว้ที่เดิมค่ะ1บวก1ได้เท่าไหร่เอา1ไว้ในใจ1แล้ว2ข้อนี้คำตอบคือ29นักเรียนงงไหมคะ นะคะพอจะเข้าใจบ้างไหมคะ นักเรียนสงสัยอะไรบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อที่3กันค่ะ โจทย์ข้อที่3 15บวก12เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยมนะคะเหมือนเดิมค่ะลูกเราตั้งหลักเลขให้ตรงกันนะคะ15บวก เดี๋ยวครูนันจะเขียนใหม่นะคะ เหมือนเดิมค่ะเราตั้งหลักเลขให้ตรงกันนะคะ15บวก12ขีดเส้นใต้ ค่ะเรามาดูตัวอย่างข้อที่3กันนะคะข้อที่3นะคะ15บวก12เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะเขียนวิธีทำนะคะขีดเส้นใต้2เส้นด้วยนะคะลูกอย่าลืมนะคะ เหมือนเดิมค่ะวิธีการตั้งหลักเลขนะคะให้ตรงกัน15เดี๋ยวครูนันเขียนห่างๆกันหน่อยเนาะ บวก12ขีดเส้นใต้ หลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบ ทีนี้เรามาลองบวกกัน5บวก2เอา5ไว้ในใจ5แล้วนับไปอีก2หยิบก้อนหินมา2ก้อนนะคะ5แล้วก็6 7คำตอบหลักหน่วยคือ7ก้อนหินมารวมกันไว้ค่ะ หลักสิบ1บวก1ได้ เท่าไหร่คะเอา1ไว้ในใจแล้วนะไปอีก1 1แล้วก็2คำตอบหลักสิบคือ2เพราะฉะนั้น คำตอบที่ถูกต้องก็คือ27นะคะ นักเรียนพอจะทำได้ไหมคะเดี๋ยวครูนันจะให้ลองทำแบบฝึกหัดนะคะ โอเคค่ะเจอกันในแบบฝึกหัดค่ะลูกบ๊ายบายสู้ๆนะคะ